วันหยุดไม่รู้จะไปเที่ยวไหน ผมขอแนะนำที่นี่ ตกปลาที่นาทับ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับที่ผมได้มีโอกาสมาที่ทะเลนาทับ ในช่วงเช้าอากาศค่อนข้างสดใสนะครับ ตามชายฝั่งก็จะมีคนมาตกปลากับหาปลาเยอะใช้ได้เลยทีเดียว ส่วนของผมก็ต้องไปลุ้นเอาข้างหน้าครับว่าปลาจะกินดีหรือเปล่า นั่งเรือไม่นานแล้วก็ถึงหมายกันแล้วนะครับไต่ก็ทำการโยนสมอลงไปเพื่อยึดเรือนะครับ พอเรือลอยนิ่งแล้วก็เกี่ยวกุ้งเป็นหย่อนลงข้างเรือกันเลย ส่วนการผูกชุดสายหน้าเนี่ย ผมจะผูกเอาตะกั่วลงล่างสุดนะครับ เพราะเวลามันติดหินติดปะการังแล้วขาดเนี่ย มันจะขาดแค่ตะกั่ว มันจะไม่ไปทั้งชุด และปลาวันนี้ค่อนข้างที่จะกินไวนะครับ ลงกันไม่ถึงนาทีก็เข้ามาฉวยกันแล้ว ไซส์ก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ที่ยกขึ้นมาบนเรือก็มีทั้งโฉมสร้อยนกเขา ปลาเก๋า ตัวไม่ใหญ่มากครับ แต่ค่อนข้างที่จะหลากหลายเลย ตกไปตกมาพอดูในถังเหยื่อ เหยื่อก็เริ่มจะหมดพอดี เราเลยตกลงกันว่าวันนี้คงต้องพอแค่นี้ก่อน พอถึงเวลาเย็นเราก็เตรียมเก็บของเก็บเบ็ดกลับเข้าฝั่งกันก่อนที่ฟ้าจะมืดนะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้สนุกกันทุกคนนะครับ ขึ้นฝั่งเก็บของแบ่งปลาก็ถือว่าจบทริปของวันนี้นะครับสำหรับทริปนาทับอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ใครที่ยังไม่เคยมา อยากให้มาลงกันเยอะๆนะครับ